สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจวรปัฐนะครับนัดที่ 2 ของทีมชาติไทย ในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย เจอกับศึกหนักนะครับที่เป็นเต็งแชมป์กลุ่มอย่างซาอุดิอาระเบีย ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะครับเรามีสถิติมาเล่าให้ฟังกันด้วยนะครับให้เห็นทิศทางการพัฒนาทีมชาติไทย และก็หลังเกมนะครับการเดินทางไปตรงนี้ ผมเชื่อว่ามาซาทาดะ อิชิอิก็คงจะได้เห็นอะไรบางอย่างสำหรับวัตถุดิบของนักเตะไทยไม่ว่าจะเป็นชุดเยาวชนที่อยู่ในชุดนี้และพร้อมขึ้นไปชุดใหญ่ หรือแม้แต่การถอยลงไปดูการพัฒนาเยาวชนที่จะขึ้นมาแล้วเนี่ยให้สามารถมีความเข้าใจในเกมได้ทันที เพื่อสามารถหยิบจับไปใช้ได้เร็วขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นะครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในแมตช์นี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับแบบชัดเจนเลย แต่ก่อนจะไปดูคลิปนี้อย่าลืมครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube และทุกช่องทางของเราที่ชื่อว่าคิดไซด์โค้งขอบคุณมากๆนะครับและกิจกรรมนี้เหมือนเดิมครับเป็นช่วงปลายซีซั่นมีแคมเปญใหญ่ของทางโกหมึกนะครับร่วมกับคิดไซด์โค้งและ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับกับกิจกรรมที่ชื่อว่าโกหมึกเปเดลุ้นเฮกับ BG ครับสำหรับรายละเอียดของกิจกรรมโกหมึกเปเดลุ้นเฮกับ BG นะครับโกหมึกก็จัดโปรโมชั่นพิเศษช่วงเดือนเมษาเพียงแค่คุณเป็นคนที่ซื้อสินค้าของโกหมึกมากสุด 10 อันดับแรกนะครับลุ้นรางวัลสุดพิเศษไปชมเกมนัดสุดท้ายในบ้านของ BG ปทุมในฤดูกาลนี้นะครับจะพบกับโปลิสเทโรวันที่ 26 พฤษภาคมนี้ฟรีเลยครับพร้อมสิทธิพิเศษสำหรับแต่ละอันดับเนี่ยมีเรื่องต่อไปนี้นะครับ Top Spender อันดับ 1 เข้าชมเกมเหย้านัดสุดท้ายของ BG ปทุมที่นั่ง VIP Box ได้ใกล้ชิดกับนักฟุตบอลแบบสุดพิเศษจำนวน 2 ที่นั่ง พร้อมโปรแกรม Stadium Tour เข้าชมทุกซอกทุกมุมของสนาม BG Stadium อีก 1 วันเต็มๆ อันนี้ก็จะคนละวันกับวันแข่งขันที่จะไปดูเกมนะครับ ส่วน Top Spender อันดับ 2 และ 3 ยอดซื้อขั้นต่ำต้อง 5,000 บาทนะครับ เข้าชมเกมนัดสุดท้ายของ BG ปทุมในที่นั่ง Box VIP เหมือนกัน และก็ได้สิทธิ์ใกล้ชิดกับนักบอลแบบสุดพิเศษอีกรางวัลละ 2 ที่นั่ง ส่วน Top Spender อันดับ 4 แล้วก็ 5 นะครับ ยอดซื้อขั้นต่ำ 4,000 บาท จะได้เข้าชมเกมนัดสุดท้ายของ BG ปทุมในที่นั่งแบบปกติ รางวัลละ 2 ที่นั่ง พร้อม gift set จากโกหมึก ส่วน Top Spender อันดับ 6-10 นะครับ ยอดซื้อขั้นต่ำเพียงแค่ 3,000 บาท เข้าชมเกมเหย้านัดสุดท้ายของ BG ปทุมที่นั่งปกติรางวัลละ 2 ที่นั่ง เพียงแค่ซื้อสินค้าโกหมึกประเภทใดก็ได้นะครับ ทั้งช่องทางออนไลน์ และก็หน้าร้าน พร้อมถ่ายสลิปส่งมาทางไลน์ @โกหมึกสะสมคะแนนและรอลุ้นรางวัลได้เลย โดยสัปดาห์นี้นะครับสินค้าที่ได้แต้มคูณ 2 ก็คือโกหมึกหมึกกรอบซอสเผ็ดเกาหลีนะครับขนาด 20 กรัม สามารถซื้อได้เลย ตั้งแต่วันนี้ถึง 21 เมษายนนี้เท่านั้นครับ อย่ารอช้าอย่าชะล่าใจการแข่งขันเพื่อรางวัลสุดพิเศษของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
โกหมึกหยอง โกหมึกหยอง
ปลาหมึกแท้ย่างจนหอมรสจัดจ้านหยองนุ่มแซ่บซีดเคี้ยวหนึบโกหมึกหยองยังมีโกหมึกหมึกอบกรอบปรุงรสและอีกหลายรสต้องลอง
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ฟุตซอลทีมชาติไทยครับลงสนามในศึก AFC ฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 เกมนัดที่ 2 ของสาย A ครับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยลงสนามพบเมียนมาที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเมื่อวันศุกร์ที่ 19 เมษายน 2567 นะครับโดยทีมฟุตซอลทีมชาติไทยมี 3 แต้มจากเกมแรกที่ชนะจีน 3-1 ส่วนเมียนมามี 1 แต้มจากการเสมอเวียดนาม 1-1 โดยรายการนี้นะครับจะคัดเอา 4 ชาติได้สิทธิ์แข่งขันฟุตซอลโลก 2024 รอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานระหว่างวันที่ 14 กันยายนถึง 6 ตุลาคม 2567 นะครับฟุตซอลทีมชาติไทยโดยบิ๊กทินสุทินบัวตูมครับผู้จัดการทีมพร้อมด้วยมิเกลโรดิโก้นะครับกุนซือใหญ่ส่ง 5 คนแรกที่เป็นชุดหลักในเกมแรกนะครับมีอรุษเสนบัตรนะครับผู้รักษาประตู จิรวัฒน์สอนวิเชียรอภิวัฒน์แจ่มเจริญกฤษอรัญสัญลักษณ์และสุภวุฒิเถื่อนกลางลงเล่นเป็น 5 คนแรกนะครับฟุตซอลไทยคว้า 3 แต้มได้ก็จะการันตีการเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายทันทีหลังจากผลคู่แรกนะครับเวียดนามเนี่ยชนะจีน 1-0 ทำให้เวียดนามมี 4 แต้มจาก 2 นัดส่วนจีนแพ้ 2 นัดตกรอบแล้วแน่นอนนะครับครึ่งแรกครับฟุตซอลทีมชาติไทยนำเมียนมาอยู่แค่ลูกเดียวนะครับจากอิทธิชาประภาพันธ์นะครับในนาทีที่ 8 ก่อนที่ครึ่งหลังจะมาได้ประตูที่ 2 จากจังหวะซัดของสุภวุฒิเถื่อนกลางซัดไปฉลับตัวบล็อกของเมียนมานะครับส่วนประตูที่ 3 ได้จากความผิดพลาดของ power play ของเมียนมานะครับโดนตัดกลางทางบอลมาถึงมูฮัมหมัดอุสมานมูซาที่จับพลิกลากมาซัดนิ่มๆเข้าไปนะครับก็หนีห่างเป็น 3-0 ขณะที่ประตูที่ 4 ครับได้จากปานัทกิติพานุวงศ์นะครับและประตูที่ 5 ปิดท้ายจากจุดโทษจุดที่ 2 และเป็นสุภวุฒิเถื่อนกลางสังหารเข้าไปนะครับช่วยให้ฟุตซอลไทยนำ 5-0 และเป็นประตูที่ 2 ของสุภวุฒิในเกมนี้และทำให้เทพอาร์มครับขึ้นนำเป็นดาวซันโวเดี่ยว 3 ประตูทันทีจบเกมครับฟุตซอลไทยชนะเมียนมา 5-0 เก็บ 6 แต้มเต็มจาก 2 นัดการันตีการผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นทีมแรกของ AFC ฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 แน่นอนแล้วนะครับโดยจะไปลุ้นคู่แข่งในสาย B ว่าจะเจอกับใครระหว่างอิรักอุซเบกิสถานหรือว่าซาอุดิอาระเบียนะครับส่วนเวียดนามและเมียนมานะครับจะต้องไปลุ้นเกมสุดท้ายว่าใครจะเข้ารอบตามทีมชาติไทยนะครับขณะที่อุซเบกิสถานเจ้าภาพฟุตซอลโลก 2024 นะครับไล่อัดอิรักม้วนเดียวจบ 4-1 นำเป็นจ่าฝูงของสาย B ก็ยังดูไม่ออกนะครับว่าฟุตซอลทีมชาติไทยเนี่ยจะไปเจอใครในรอบน็อกเอาท์ครับก็ต้องลุ้นผลในเกมนัดสุดท้ายเรามาดูตารางคะแนนกันหน่อยครับทีมชาติไทยครับในสาย A แข่ง 2 นัดชนะ 2 นัดเก็บ 6 แต้มเต็มนะครับได้ 8 ประตูเสีย 1 ประตู ขณะที่อันดับ 2 เป็นของเวียดนามครับชนะ 1 เสมอ 1 อันดับ 3 เมียนมานะครับแข่ง 2 นัดเสมอ 1 แพ้ 1 และอันดับ 4 ครับจีนเล่น 2 นัดไม่ชนะใครเลยนะครับโปรแกรมการแข่งขัน AFC Futsal Asian Cup 2024 ครับสาย A เกมนัดที่ 3 นัดสุดท้ายนะครับจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2567 นะครับแข่งพร้อมกัน 2 สนามในเวลา 18 นาฬิกาที่ Indoor Stadium หัวหมากฟุตซอลทีมชาติไทยครับพบกับเวียดนามถ่ายทอดสดทาง T-Sport 7 และที่บางกอกอารีนาครับเมียนมาจะพบกับทีมชาติจีนนะครับซึ่งเวียดนามกับเมียนมายังต้องลุ้นเข้ารอบในเกมสุดท้ายส่วนสาย B เกมที่ 3 แข่งพร้อมกันในวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายนเวลา 3 ทุ่มนะครับที่ Indoor Stadium หัวหมากและที่บางกอกอารีนาอุซเบกิสถานจะพบกับซาอุดิอาระเบียครับก็ถ้าดูจากเกมฟุตซอลทีมชาติไทยณตอนนี้นะครับก็จะมีปัญหาอยู่ในช่วงต้นเกมนะครับที่อาจจะเล่นแบบเกร็งๆแล้วก็ไม่เป็นธรรมชาตินะครับในตัวชุดหลักอย่างจิรวัฒน์ สอนวิเชียรอภิวัฒน์ แจ่มเจริญกฤษอรัญสัญลักษณ์และสุหุเถื่อนกลางนะครับยังไม่สามารถทำผลงานในช่วงออกสตาร์ทต้นเกมได้ดีเท่าไหร่นะครับก็เป็นแบบนี้มาทั้ง2เกมเลยก็ทำให้ชุดที่เหลือจะต้องสลับตัวกันลงมาเปลี่ยนเกมก็จะหมุนวนผู้เล่นบางทีก็อาจจะต้องแก้ไขแท็กติกหน้างานไปนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่านักเตะเหล่านี้นะครับก็แบกความหวังก็ต้องการที่จะผ่านเข้ารอบไปได้มันก็อาจจะมีความกดดันและครั้งนี้เราก็เป็นเจ้าภาพด้วยนะครับก็ต้องปรับจุดนี้ให้ได้ก็ในเกมถัดไปนะครับก็จะต้องเล่นให้ผ่อนคลายให้เป็นตามมาตรฐานทั้งครึ่งแรกและก็ครึ่งหลังให้ได้ดีกว่านี้นะครับเรามากันที่เกมไทยลีกนัดที่ 25 นะครับในวันศุกร์ที่ 19 เมษายนก็มีการแข่งขัน 1 คู่นะครับก็เป็นเกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับที่แพสเตเดียมครับเวลา 19 นาฬิกาสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ครับทีมอันดับ 3 ที่มี 46 แต้มจาก 24 นัดนะครับเปิดบ้านรับมือกวางโซ้งสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับที่ 11 มี 26 แต้มจาก 24 นัดครับสถานการณ์ของการท่าเรือ FC นะครับอยู่ในกลุ่มบนๆนะครับที่ทางทฤษฎีก็ยังมีลุ้นแชมป์อยู่แต่ทางปฏิบัติเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับหลังจากตามหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 7 คะแนนส่วนสิงห์เชียงรายก็โคม่าหนักครับสถานการณ์หลังพิงฝาสุดๆจากลุ้น top five ตอนนี้กลายเป็นหนีตกชั้นเต็มตัวมีแต้มนำหน้าทีมอันดับ 14 อยู่แค่ 3 คะแนนเท่านั้นนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ BG ปทุม 2-3 ไม่ชนะใครในไทยลีกติดต่อกัน 7 เกมและเป็นการแพ้ติดต่อกันในไทยลีกถึง 6 นัดนะครับครึ่งแรกครับนาทีที่ 9 เชียงรายก็ได้ยิงทักทายก่อนนะครับจากมิเกลเบียงโคนี่นะครับได้กดเต็มข้อหน้ากรอบเขตโทษเลยบอลพุ่งแรงแต่ไปเข้าซองของสุเมธีโคกโพนะครับที่ได้รับโอกาสลงมาเฝ้าเสาในเกมนี้นะครับจากนั้นทั้ง2ทีมผลัดกันครองเกมบุกแต่หาโอกาสเข้าทำได้น้อยมากนะครับแทบจะไม่มียิงตรงกรอบกันเลยแต่มาถึงนาทีที่ 36 ครับการท่าเรือเพิ่งจะมีจังหวะจะแจ้งนะครับฟิลิเป้อโมริมเกือบทำประตูทีมเก่านะครับหลังจากกระชากหลบแนวรับเชียงรายเข้าในเขตโทษก่อนยิงเต็มแรงไปติดเซฟสรานนท์อานุอินนะครับจากนั้นนาทีที่ 40 เจ้าถิ่นก็มีโอกาสยิงอีกครั้งหนึ่ง บอลโต้กลับของปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ครับมาจากกราบขวาก่อนจ่ายทะลุช่องไปให้บารอสไทเรลี่หลุดเข้าไปยิงล่อเป้าแต่ก็ยังไม่ผ่านมือสรานนท์เหมือนเดิมนะครับนาทีที่ 43 ครับโอกาสขึ้นนำ2ครั้งซ้อนๆของการท่าเรือครับบอลเปิดจากกราบซ้ายมาให้ทาเดลี่โขกบอลไปชนคานนะครับและต่อเนื่องกับจังหวะของปฐมพลปาดกลับมาให้ทาเดลี่ล้มตัวยิงอีกทีบอลก็ไปเข้าซองของสรานนท์ก็ทำให้จบครึ่งแรกทั้ง2ทีมยังเสมอกันอยู่ 0-0 นะครับส่วนครึ่งหลังนะครับท่าเรือเดินหน้าลุยหนักเลยครับแล้วก็เกือบจะได้ประตูเนี่ย 2-3 จังหวะแล้วแต่ว่ามาสำเร็จในนาทีที่ 50 นะครับจังหวะเชียงรายเสียบอลหน้าประตูตัวเองแล้วก็โดนวรชิตฉกมาได้ก่อนจ่ายไปให้ทาเดลี่ยิงง่ายๆเข้าไปนะครับทำให้ท่าเรือขึ้นนำ 1-0 จากนั้นนาทีที่ 57 ครับเชียงรายเกือบได้ประตูตีเสมอครับมิเกลเบียงโคนี่พลิกบอลหลบแนวรับก่อนยิงเต็มแรงบอลพุ่งชนเสานะครับเกือบไปเหมือนกันครับลูกนี้แล้ว 6 นาทีต่อมาครับเชียงรายก็มาตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับบอลโยนยาวมาจากกราบขวานะครับให้แฮร์ริสจวตพักบอลลงก่อนยิงเล่นทางเข้าไปนะครับเกมเสมอกัน 1-1 ครับอีก 5 นาทีต่อมาครับกลายเป็นเกมพลิกครับนาทีที่ 68 เชียงรายยิงแซงนำแฮร์ริสจวตคนเดิมครับทำชิ่งกับเบียงโคนี่ก่อนแหวกกองหลังท่าเรือแปเสียบมุมเข้าไปนะครับทำให้ทีมเยือนพลิกนำ 2-1 ครับจากนั้นไม่มีประตูเพิ่มจบเกมการท่าเรือ FC แพ้คาบ้านต่อสิงห์เชียงราย 1-2 นะครับก็เกมนี้ครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลการท่าเรือ 58.3% ส่วนสิงห์เชียงรายน้อยกว่านะครับอยู่ที่ 41.7% โอกาสยิงของการท่าเรือ 22 ครั้งครับยิงเข้าเป้า 8 ยิงในกรอบ 16 ครั้งยิงนอกกรอบ 6 ครั้งส่วนโอกาสยิงของสิงห์เชียงราย 13 ครั้งครับยิงเข้าเป้าไป 6 ครั้ง ยิงในกรอบ 6 ครั้งและยิงจากนอกกรอบ 7 ครั้งครับตอนนี้ก็ถือว่าหายใจคล่องขึ้นมาอยู่กลางตารางนะครับและก็อาจจะเป็นแรงผลักดันในอีก 5 เกมที่เหลือให้พวกเขาการันตีรอดตกชั้นไปได้แล้วค่อยมาว่ากันใหม่ในฤดูกาลหน้านะครับส่วนการท่าเรือครับพอการขาดหายไปของแฮมิลตันซัวเรสที่บาดเจ็บยาวก็ถือว่ามีผลกระทบค่อนข้างหนักนะครับส่งผลนะครับมันก็เห็นได้ชัดเลยจากตัวเลข ก็ต้องไปลุ้นครับว่าสิงห์เจ้าท่าจะกลับมาคืนฟอร์มใน 5 เกมสุดท้ายของฤดูกาลได้หรือเปล่านะครับและไปจบที่ตรงไหนของไทยลีกฤดูกาล 2023-2024 นี้ครับ มาปิดท้ายกันที่ฟุตบอล AFC U23 Asian Cup 2024 ที่ประเทศกาตาร์นะครับกลุ่ม C นัดที่ 2 ครับช้างศึกทีมชาติไทยของเราที่เกมแรกเนี่ยชนะอิรัก 2-0 มี 3 คะแนนนะครับพบกับไข่มุกแห่งเปอร์เซียซาอุดิอาระเบียนะครับเกมแรกพวกเขาก็ชนะทาจิกิสถาน 4-2 นะครับมี 3 คะแนนเท่ากับทีมชาติไทยครับ11 คนแรกของทีมชาติไทยในเกมนี้นะครับมีโสภณวิทย์รักญาติเป็นผู้รักษาประตูและกัปตันทีมนะครับวรินทร์จำนงวัฒน์เป็นแบ็กซ้ายครับชนะพัฒน์บัวพันธ์ทรงวุฒิใคร่ควรจับคู่เป็นเซนเตอร์ฮาฟนะครับวาริชชูทองเป็นแบ็กขวาครับกองกลาง2คนวันนี้มีเสกสรรราตรีจับคู่กับสิทธาบุญล่านะครับที่วันนี้ได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงขณะที่แนวรุกครับมีปุรเชษฐ์ทอดสนิทกันตพลคีรีแรงและเอราวันกานิเย่นะครับส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้สลับมาใช้ธีรศักดิ์เผยพิมายที่เป็นสำรองในเกมนัดแรกนะครับวันนี้ก็ลงเล่นเป็นตัวจริงครับเริ่มเกมมานาทีที่4นะครับซาอุดิอาระเบียออกนำเร็วนะครับ เมื่อโมฮัมเหม็ดวาฮิบจ่ายบอลให้กับไฮทามอาซิรีนะครับหลุดเข้าเขตโทษกระชากสุดเส้นเปิดหักเข้ามาที่เสาแรกโดยมีอามานยาย่านะครับสอดเข้ามาจิ้มบอลที่เสาแรก เข้าไปนะครับซาอุดิอาระเบียออกนำ1-0นะครับและจากนั้นนะครับก็เป็นซาอุดิอาระเบียที่ขึงใส่ไทยอยู่เกือบ10นาทีนะครับ กว่าจะตั้งเกมได้ก็ปาเข้าไปนาทีที่13นะครับทดเวลาครึ่งแรก7นาทีและเพียงทดเจ็บนาทีแรกครับทีมชาติไทยก็โดนอีกครับจากจังหวะที่ไอมานยาย่านะครับไหลบอลให้อาเมดอัลฮัมดีเข้าเขตโทษทางซ้ายซัดที่เสาแรกเสียบก้นตะข่ายนำไป2-0นะครับก็นาทีที่45+7นะครับไอมานยาย่าก็จ่ายบอลที่แย่งมาได้ในกรอบเขตโทษทางขวานะครับไหลให้อับดุลลาราดิฟซัดเต็มๆตรงตะข่ายให้ซาอุดิอาระเบียหนีห่างเป็น3-0ในครึ่งแรกนะครับเรียกได้ว่า45นาทีแรกแฟนบอลไทยนี่บ่นผู้ตัดสินกันยับเลยทีเดียวเริ่มครึ่งหลังได้2นาทีครับผู้ตัดสินมีการเช็ค VAR ครับจากจังหวะที่ผู้เล่นของซาอุดิอาระเบียยืนล้ำหน้าอยู่ก่อนที่จะเล่นบอลครับแต่ทางชิสนุพงษ์โชติตัวสำรองที่ลงมานะครับก็พยายามสไลด์บอลแต่กลายเป็นว่าไปเข้าทางของอับดุลลาราดิฟนะครับตามเข้ามาซัดเข้าไปซึ่งผู้ตัดสินเชนยินเหยานะครับจากจีนก็ไป VAR แล้วก็มาให้ประตูกับทางซาอุดิอาระเบียนะครับกลายเป็นนำไป4-0นะครับ เคสนี้ก็เป็นเคสที่ถูกพูดถึงกันมากในโลกโซเชียลนะครับบอกว่าจริงๆแล้วผู้เล่นซาอุต้องล้ำหน้าเพราะอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าก่อนที่ชิสนุพงศ์จะสกัดกฎเนี่ยบอกชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าถ้าผู้เล่นฝ่ายรุกวิ่งหรือพยายามเข้าหาบอลแต่ไม่ได้เล่นบอลหรือขัดขวางฝ่ายรับ จะไม่ถือว่าเป็นการล้ำหน้านะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าลูกนี้คอนเนอร์สกัดไม่ถึงและบอลมาหาผู้เล่นของซาอุเนี่ยก็จะกลายเป็นล้ำหน้าไปทันทีแต่ก็ต้องเห็นใจครับลูกนี้คอนเนอร์ที่พยายามเข้าสกัดตามสัญชาตญาณฝ่ายรับอยู่แล้วแต่ดันโชคร้ายที่ไปเข้าทางราดิฟครับนาทีที่72ครับซาอุดิอาระเบียได้ประตูปิดกล่องจากการซัดของอับดุลลาราดิฟนะครับที่ซัดจ่อๆระยะไม่ถึง6หลาครับกลางประตูและกลายเป็นยิงแฮตทริกของเกมจบเกมซาอุดิอาระเบียชนะไทยไป5-0นะครับมี6คะแนนเต็มจาก2นัดการันตีเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้วนะครับส่วนไทยต้องไปลุ้นในเกมนัดสุดท้ายกับทาจิกิสถานนะครับเกมนี้ก็ชัดเลยนะครับว่าเราเป็นรองเขาแทบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับ 57.4 ต่อ 42.6% หรือโอกาสยิงของซาอุก็มีมากถึง22ครั้งเข้ากรอบ10ได้5ประตูขณะที่ของไทยเรายิง4ครั้งเข้ากรอบแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับยิงมาดูการจ่ายบอลซาอุผ่านบอลทั้งหมด503ครั้งต่อ364ครั้งซึ่งก็สอดคล้องกับ Action Area ตลอดทั้งเกมนี้นะครับที่บอลส่วนใหญ่ของซาอุก็จะถ่ายกันอยู่ที่กลางสนามแล้วก็ค่อยๆต่อบอลทำเกมรุกขึ้นมานะครับจนได้จบสกอร์ก็ต้องให้เครดิตของพวกเขานะครับว่าเกมนี้นะทำได้ดีจริงๆหลังจบเกมนะครับโค้ชระอิสระศรีทโรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่า อย่างแรกเลยก็ต้องชื่นชมทางซาอุนะครับเขาเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งจริงๆเราเป็นรองในหลายๆอย่างนะครับรวมถึงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นของทีมด้วยอย่างไรก็ตามนะครับขอชื่นชมน้องๆที่สู้ตลอดทั้งเกมถึงแม้สกอร์จะโดนนำห่างไปเรื่อยๆแต่ทุกคนไม่ยอมแพ้เสียดายที่เกมนี้เราทำประตูไม่ได้หลังจากนี้ต้องกลับไปฟื้นฟูสภาพร่างกายและโฟกัสต่อไปผู้เล่นของเรานะครับมีอาการบาดเจ็บแม้กระทั่งผู้รักษาประตูทำให้เกิดปัญหาเรื่องของเกมรับรวมถึงจังหวะที่เราเสียสมาธิเองด้วยพอเสียบอลง่ายแล้วโดนคู่ต่อสู้สวนกลับและเสียประตูทางซาอุเขาก็ได้เปรียบจากความผิดพลาดของเราหลายลูกรวมทั้งมีจังหวะในลูกที่เหมือนจะล้ำหน้าแต่นักเตะเราสกัดบอลไปเข้าทางเขาอีกพอมาดูรายละเอียดเกมมันเป็นข้อผิดพลาดจากเราก็ต้องกลับไปดูแท็กติกและอาการบาดเจ็บของนักเตะว่าจะหายทันนัดหน้าหรือไม่ สกอร์ค่อนข้างจะเยอะก็จริงแต่เราต้องดูจากข้อผิดพลาดว่าเกิดจากตรงไหนและไปแก้ตรงนั้นรูปเกมทั่วไปมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่เป็นจังหวะที่เราพลาดเขาทำได้จังหวะเป็นใจเขาเปลี่ยนเป็นประตูได้เราต้องกลับไปดูทีละจุดคงไม่ได้มองภาพว่าเราแพ้5ประตูแล้วจะมากังวลกับสกอร์โค้ชระนะครับก็บอกกับนักเตะว่าให้เล่นไปตามเกมตามแท็กติกของเรา และพยายามกลับมาให้ได้ตรงนี้จะเป็นประสบการณ์เพื่อกลับมาแข็งแกร่งในเกมหน้าหลังจากนี้คงเน้นเรื่องการฟื้นฟูสภาพร่างกายในส่วนสภาพจิตใจเราก็จะบอกในจุดที่ผิดพลาดเพื่อให้นักเตะทำความเข้าใจและกลับมาในเกมหน้าให้ได้ผมเชื่อว่าทุกคนจะมีความเชื่อมั่นและเล่นในเกมต่อไปออกมาได้ดีก็ต้องไปร่วมแรงร่วมใจกันทำผลงานในเกมนัดหน้าให้ดีขอบคุณทางมาดามแป้งนายกสมาคมที่ติดตามผลงานและให้กำลังใจถึงแม้เกมนี้เราอาจจะไม่ได้ทำตามที่คาดหวังก็ต้องขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์รวมไปถึงกองเชียร์ที่เชียร์ที่ประเทศไทยด้วยผ่านการถ่ายทอดสดก็ต้องขอบคุณจริงๆก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับคือตอนนี้เรามี3แต้มอยู่ในมือจากการเอาชนะอิรักและเราต้องลืมผลการแข่งขันที่แพ้ซาอุดิอาระเบียนะครับก็ต้องเร่งฟื้นฟูร่างกายรวมถึงสภาพจิตใจของน้องๆเพราะเราจำเป็นจะต้องชนะทาจิกิสถานเท่านั้นนะครับถึงจะการันตีการเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายอย่างแน่นอนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจและช่วยเชียร์น้องๆช้างศึกU23 ในคืนวันจันทร์ที่22เมษายน2567เวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยกันด้วยนะครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารและก็เรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟัง ถ้าใครชอบนะครับคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube นะครับของคิดไซโค้งสมาชิกใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาร่วมเป็น 300,000 Subscribe ไปพร้อมๆกับเรานะครับขอบคุณยอด sub ใหม่ๆที่เข้ามานะครับแล้วก็ทำให้พวกเรามีกำลังใจในการทำงานตลอดมาและกิจกรรมจากโกหมึกนะครับอย่าลืมใครอยากไปดูฟุตบอลที่สนามของ BG นะครับอัฒจันทร์ครบทั้ง4ฝั่งแล้วนะครับอย่าลืมกิจกรรมโกหมึกเปเดลุ้นเฮกับ BG ซื้อสินค้าของโกหมึกทุกอย่างนะครับแล้วอันดับ 1-10 ที่มียอดซื้อสูงสุดจะมีโอกาสไปชมเกมนัดสุดท้ายของ BG ในซีซั่นนี้และมีโอกาสไปดู stadium tour ของ BG ทุกซอกทุกมุมของสนามด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ไม่เคยทำกันมาก่อนนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้กับแฟนๆของ BG แล้วก็แฟนๆของโกหมึกรวมถึงแฟนคิดไซโค้งนะครับได้ร่วมกิจกรรมตรงนี้นะครับอย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปลาไปแล้วสวัสดีครับ